สวัสดีครับ
หนูชื่ออะไรครับ ชื่อน้องอะไรครับ
น้องบิว
ครับ พ่อชื่ออะไรครับ
พ่อวี
แม่ชื่ออะไรครับ
แม่ทิว
ยายชื่ออะไรครับ
ใจบาย
มีน้องกี่คนครับ
คนเดียว
ชื่ออะไรครับ
น้องโยก
กับน้องอะไรครับ
น้องบีเอ็ม
เหรอครับ หนูมีตาไหมครับ
นี
ตาชื่ออะไรครับ
่ ตาอะไรวะเร็ว
ตาอะไรครับ
ตาตาตาตอด
หนูบ้านบ้านหนูเลี้ยงหมาไหมครับ
ไม่ได้เลี้ยง
อ้าว บ้านหนูเลี้ยงหมาไหม หมาชื่ออะไร
บ้านไหน
บ้านหนูเนี่ยบ้านนี้อะเลี้ยงปะ
เลี้ยง
หมาชื่อน้องอะไร หมาชื่อน้องอะไรครับ ชื่ออะไรนะ
ลูกดีมันด้วยมาบ๊อบบี้
ฮะ อ่า เนี่ยเนี่ยคนนี้ชื่ออะไรเนี่ยน้องคนเนี้ย
บีเอ็ม
คนอะไร
คนขาว
เออ แล้วน้องบิวคนอะไร
คนคนหล่อ
อันแน่หนูมีน้าชื่ออะไร
ลา
คนอะไร
คนคนหล่อ
อ้าว น้องใส่คนอะไร
ฮะ
โตขึ้นหนูอยากเป็นอะไรครับ
อะไรวะพูดดิ
โตขึ้นหนูอยากเป็นอะไร
เป็นเป็นน้องเอก
เป็นน้องเอกแม่